สวัสดีค่ะ วันนี้แป้งนะคะ จะพาทุกคนไปดูสถานที่ถ่ายรูปเก๋ๆในคณะวิทยาศาสตร์สำหรับพี่บัณฑิตกันค่ะ ไปเลย และตรงนี้นะคะก็จะเป็นด้านหน้าศูนย์วิจัยวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์ 60 พรรษาค่ะ ด้านขวามือจะมีสวนวิทยาศาสตร์ 55 ปี และตรงนี้นะคะ ก็จะมีต้นจามจุรีขนาดใหญ่ทั้ง2 location นะคะ เหมาะกับการถ่ายรูปมากๆเลยค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่สีเขียวของคณะวิทยาศาสตร์แล้วค่ะ ลานกิจกรรม Love at Science เย้ และสำหรับใครที่ชอบสถาปัตยกรรมแบบปูนเปลือยแล้วขอแนะนำอาคารวิทูลหงสุมานหรือชื่อเล่นว่าตึกฟิสิกส์ที่เรารู้จักกันนั่นเองค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดยอดฮิตของพวกเรานะคะ บันไดเวียนข้างอาคารวิทยาศาสตร์กายภาพ 45 ปีค่ะ และตรงนี้นะคะก็จะเป็นบันไดบริเวณวาวิทยาศาสตร์ของพวกเราค่ะ เหมาะกับการถ่ายรูปกลุ่มกับเพื่อนๆมากๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่บริเวณด้านหน้าอาคารสุวรรณวาจกกสิกิจค่ะ ซึ่งเป็นอาคารที่ถูกบูรณะ แต่ยังคงกลิ่นอายของการเป็นศูนย์เรียนรวมแห่งแรกของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ชั้น 2 ของอาคารสุวรรณวาจกกสิกิจค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือไซวอลค่ะ ที่ตั้งอยู่ที่หอประวัติคณะวิทยาศาสตร์ของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งมีความ colorful และเหมาะกับการถ่ายรูปมากๆเลยค่ะ และนี่ก็เป็นสถานที่เก๋ๆที่พวกเราแนะนำพี่บัณฑิตมาถ่ายรูปกันในวันรับปริญญาค่ะ หากมีสถานที่ใดเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วมาถ่ายรูปด้วยกันเยอะๆนะ บ๊ายบาย